จืด
อ่ะ กินข้าวเที่ยงทุกท่านวันนี้กินลาบนะทุกท่านนี่โอ้ย กินลาบไปกินเกาเหลามาหลายมื้อติดแล้ว ซื้อลาบมากินซะก่อนมื้อนี้ อืมเปลี่ยนเมนูก่อน กินลาบเนื้อเอาให้มันย่อยยากเนี่ย มันย่อยย่อยง่ายหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ย่อยยากในจังมื้อเนี่ย ส่วนคุณพ่อก็ กินข้าวผู้เดียวอยู่ข้างในพี่น้องเอ้ย โมจิบ่อยู่ใครแน่มื้อนี้สิอันสิบบาท บอกคุณพ่อ
เออหันแหล้วผู้เดียวเนาะ
กันโมจิอยู่กันร้อยหนึ่งบ่คำ
อยู่ก็คือว่านั่นแหละเด็กน้อยมันบ่ฮู้หยัง ฮู้แต่อันนี้ก็ยากอันนั้นก็ยาก
กินข้าว กินข้าวทุกท่านเอ้ย จักโมงแล้วฮะคือยังหิวข้าววะ
บ่ายโมงเหรอ
บ่
อืม
อืม
กินขิงยาก ขิงอันเยอะแยะปลูกไว้ ซั่วกบแล้วในติว่ามันเค็ม ก็จะกินข้างนอกว่ามันเค็ม หรือเขาว่าจืดบ่ ให้เยอะกิน เอาเห็ดกับหอมเนาะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อว่างก่อนน้องท่าน ว่างจากการจากงานก่อน คุณพ่อเป็นซั่วกบปลากิน
เป็นไง
รสชาติบนเฮ็ดพอดีสดน้ำคักขนาดเลยบ่นะ สดน้ำฮ้อนๆ
มาละปลูกเอง ถึงปลูกเอง ใช่เชื่อกันจะว่า อย่าว่ามันเยอะ
หุ่นยึด
อืม ไปไปที่
ไป
อืมจะลืมเยอะ
เอามึงเอาลองเอาช่วยกับพวกอ่ะ
โอ้สนใจ
ไปแบบมาสนใจ อ่อนฮะ
อืม
เป็นด้วยเบกตา
อืม
โอ้
แย่งแย่งนะตัวช่วยช่วยก็หา
ไปต่อบ่ปะนี่ โอ้
อิ่มแล้วบ่ไอ้นี่กินข้าว
ไปต่อแล้วก็
กินกาแฟก่อนก็เลยกินกาแฟ
มันจีบุยูเศร้าเศร้าใจแล้ว
ไปค้นเขาบ่บัดนี้
ยืมรถไถก่อน
อยู่รถไทยจะนั่ง จักบาท โอ้ย บัดมันแห้งแล้วได้จักกระสอบไอ้เน็ต บัดมันแห้งแล้วได้จักกระสอบ
โอ้หายไปซองพุ่นบ่
<laughs> ไม่มันแห้งเนาะ
นึกว่าเขาลักเลย
มันแห้งมาก็แบบนั้นแหละเขาเนาะมันจะได้คือเก่า ไปสิรับของไทย คนผู้เดียวก่อนก็จะนั่งคอยผล ไอไปกินไปสินะ เดอะแนงวิตามินนะ
ไปแล้วคุณพ่อ สตาร์ทรถไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่กิน
ไปยืมรถไฟจะเน่า
บ่กินกาแฟมื้อนี้เนาะ แม่นกาแฟเราหมดแล้วบ่ ก่อนไปเฮ็ดงานเราต้องกินกาแฟนะปกติ
เรากินกาแฟดำจะไปซื้อให้มันหันเด้
กาแฟ กาแฟแล้วน่าสิหมดแล้ว อันนี้บอกที่เขากินนะ
ไม่รู้เราเห็นเขากินในเฟซบุ๊ก เขาเราเห็นเขากัดกินน่ะน่าอร่อยมากเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะเคฟเย็นบ่
ไม่รู้เราไม่เคยกิน ไม่ใช่ไม่ใช่ตาเอาดีๆนี่เราเราเห็นเขาจับอ่ะตาเราต้องทำแบบนี้
ใส่ ใส่คนละครึ่ง
ไม่เราไม่กินเธอกินเลย อืม อร่อยไหม
อืม
อืม
ได้ฮะ อืม
อร่อยเหรอ
อืม
ตามีอะไรเหรออยู่ในนี้นะ
ไส้ อืม
ใหญ่มากเลยนะตานะยี่สิบบาท กินแล้วจะกินให้อิ่มเถอะ ตัวนี่หมดเลยจะได้ ทำไมไม่กินให้หมดอ่ะ
อืม เอาไว้ มันไม่หมด
ขายเหรอ เกลือเหรอ
กระจกบ้าน
ว่าอย่างเงี้ย ตาทำดีๆดิ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ